ระเบิดพลังรัวๆ
Your team has destroyed a tower. Dominating.
ยังตันได้อยู่นะครับ
An ally has been defeated. An enemy has
เราจะดันใช่ไหมถึงเอลสู
team has destroyed a tower.
สุดจอนะสุดจอโอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อนรับขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิว Annette ปรับใหม่นะครับปรับทีไรบั๊กอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มากับบั๊กสุดโกงของ Annette เช่นเคยนะครับมันเกิดขึ้นไว
Did I remember to do my homework?
มากนะครับส่วนเป็นบั๊กอะไรมารับชมกันเลยอันนี้ก่อนอื่นดอยขอพูดถึง skill ต่างๆของ Annette patch ใหม่ก่อนเดี๋ยวค่อยว่าถึงบั๊ก skill หนึ่งนะครับ patch ใหม่เบาลงนะครับอยู่นานขึ้นแล้วก็เพื่อนที่วิ่งอยู่ในวงก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับก่อนนี้ยืนแช่นะก็ ใช้ในการที่แบบแบบ
I will do my
fighter เราเข้าไปนัวอะไรเงี้ยมันก็วิ่งเร็วขึ้นนิดนึงเห็นนะมันก็จะแวนๆนิดนึงนะครับเวลาวิ่งในวงอ่าอันนั้นข้อดีข้อหนึ่งแต่คือมันเบาแล้วก็ท่าหนึ่งของ Annette เนี่ยสามารถโดนผลักได้ด้วยท่าสอง นะครับอ่ามันก็จะดันออกไปได้ถ้าเกิดในกรณีเราแบบว่าไล่ก็จะผลักออกไปได้นะครับอ่าประมาณนี้
Hold on to your Wherever the wind blows me.
ถ้าไล่ไกลๆก็ผลักออกไปได้ไกลกว่าเดิมอีกนะเห็นนะมันก็จะไกลไกลนะมัน
Here comes
เพราะงั้นตอนนี้ Annette ก็จะเป็นตัวที่โซนได้น่าจะไกลสุดในเกมแล้วแหละถ้าเกิดไม่นับ ulti ของกาลีนะครับอ่าเห็นไหมไกลมากนะครับสุดโซนแบบสุดจอสุดจอเลยคือโซนใกล้ไกลมากนะ ครับอ่าท่าสองก็เหมือน
Here's some.
เดิมนะครับก็คือสามารถผลัก
I want to fly friend.
skill หนึ่งได้นะครับก็ถ้าเกิดโดน skill หนึ่งก็จะไกลขึ้นได้นะครับอ่าทีนี้ ulti นะครับ ulti ของ Annette ปรับใหม่มาน่าสนใจมากนะครับก็คือเวลาใช้เนี่ยสามารถเดินได้นะครับอ่าเมื่อก่อนมันจะเดินไม่ได้ทีนี้สมมติเมื่อก่อนเวลาเราใช้ปุ๊บเนี่ยศัตรูมันจะโดนดันออกเห็นไหมศัตรูมันจะไม่โดน stun อีกซ้ำถ้าเราเดินไปแตะนิดนึงศัตรูจะโดน stun อีก หนึ่งจุดห้า วินะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยศัตรูมันต้องวิ่งมาชนขอบเองแต่ตอนนี้เราแค่วิ่งไปชนศัตรูหรือ flick ตามก็ได้อะไรก็ได้นะครับให้ศัตรูชนขอบนะครับ อ่า ก็ศัตรูก็โดน stun อีก มันก็ stun ได้สองจังหวะแทนนะครับ เห็นไหม stun นานมากนะครับ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้บั๊กมันดันมาเกิดตรงที่ ulti ของ Annette เนี่ย มันจะไม่สามารถ cancel ได้ใน ศูนย์จุดห้า วิแรกนะครับ อ่าเห็นปะมาเห็นตรง ulti เมื่อกี้ไหมมันจะมีจุดดำๆอยู่ คือ ulti มันแบบไม่สามารถ cancel ได้ใช่ปะไอตอนนี้เนี่ย ถ้าเรากดไล่ท่าสองทันนะครับ มันจะทำการ reset ulti ให้นะครับ ดอยนี้ดอยปิด cooldown อยู่นะดูนะท่าหนึ่งติด cooldown นะครับ ulti ท่าสอง
Hold on to your hat.
เห็นนะ เห็นไหมว่า cooldown ulti ดอยไม่นับมันจะแบบขึ้นดำๆแล้วก็ไม่นับเลยนะครับดอยออกลบ cooldown ให้ดูก่อนก็ได้จะได้เห็นชัดๆจะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
I I am the storm!
ซึ่งถามว่าบั๊กนี้โกงไหมก็โกงตรงที่มันใช้ให้ผลักศัตรูออกได้โดยที่เราไม่เสีย ulti นะฮะเสียแค่ cooldown ท่าสองเพราะงั้น ulti ของ Annette เนี่ยก็จะ cooldown เท่ากับท่าสองนะครับก็จะประมาณนี้ แต่ถามว่ามันตันนานไหมมันตันนิดเดียวมันเป็นแค่การผลักออกถ้าเกิดเราใช้แบบปกติอ่ะนะพอใช้บั๊กนี้ก็ จะ cooldown เหลือ
Did I remember to do my homework?
แค่ท่าสองอะไรท่าสอง cooldown กี่วิก็ ulti ก็ cooldown แค่นั้นนะนะครับ late game ก็ cooldown เจ็ดวินะสำหรับท่านี้แล้วทีนี้มันมีวิธีอะไรบ้างที่ทำให้บั๊กนี้อันตรายนะครับดอยก็นั่งหาอยู่ก็คือบั๊กนี้เนี่ยมันจะไม่อันตรายเท่าไหร่แค่ผลักออกแต่ถ้าเกิดคุณทำท่ายากเป็นมันจะ stun ได้ด้วยนะครับโดยการวิธีการทำให้ติดเนี่ยพูดง่ายๆคือ ulti แล้วเดินนิดนึงนะครับแล้วกดท่าสองให้ทันก่อนที่ ulti มันจะ reset ไม่ทัน อ่ะ อันนี้ติดอ่ะเห็นไหมเมื่อกี้ดูทันไหมคือถ้าเราทำติดเนี่ยมันจะ reset ทั้ง ulti แล้วก็ศัตรูก็จะโดน stun จากขอบอีก หนึ่งจุดห้า วิด้วยนะครับแต่ว่ามันถามว่ามันทำยากไหมยากเพราะว่าบางทีมันจะแบบเสีย cooldown ฟรีจริงๆถ้าทำให้เป๊ะเนี่ยต้องฝึกเยอะๆแล้วมันต้องกะจังหวะดีๆแถมต้องเดินไปชนด้วยอันนี้ทำติดเห็นไหมต้องฝึกนิดนึงนะครับ ก็คือกะง่ายๆนะถ้าไอ้ดอยทำก็คือศัตรูเด้งเกือบถึงพื้นเนี่ยไอตอนมันเด้งถึงพื้นกดท่าสองทันทีนะครับ เราต้องเดินไปชนด้วยอย่างเงี้ยไม่ทันเนี่ยไหมมันก็จะแบบมีช็อตที่ไม่ทันบ้างนะครับอ่ะอย่างเงี้ยติดนะทันก็จะติดนะครับศัตรูก็จะยืน stun ตอนที่เราใช้ ulti ฟรีพูดง่ายๆเราก็จะเหมือนว่ามี ulti cooldown ทุกๆกับเจ็ดวินะครับถ้าเกิดเราทำเป็นแล้วก็ติด stun ศัตรูได้ประมาณสองวิด้วยเป็นวงกว้างนะครับยังไม่รวมที่เราผลักออกผลักเด้งกลับมาได้ด้วยนะอย่างเช่น
Wherever the wind blows me.
เราผลักเด้งกลับมาอย่างเงี้ยได้ด้วยนะมันทำได้หลากหลายนะท่าพวกนี้ประมาณนี้ก็ไปลองฝึกใช้กันดูถ้าใครอยากจะใช้ท่ายากท่านี้แต่ว่าก็บอกเลยว่าใช้ยากระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าปกติที่เป็น bug เนี่ยก็ถือว่าโกงระดับหนึ่งนะโอเคแล้วถ้าไม่พูดถึง bug มันเก่งไหมนะครับในมุมมองของดอยอันนี้นะ ulti ของมันเก่งมากนะครับอ่ะพูดเฉยๆว่ามัน stun ได้ใช่ไหมแล้วมันเดินได้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่วิ่งแบบอยู่ใน fight เนี่ยเพื่อนเราที่อยู่ใน fight ตรงเนี้ยก็จะกันซีซีแถมคนที่วิ่งเข้ามาชนตรงขอบเนี้ยก็โดน stun แล้วเราก็เดินไล่ไปได้ด้วยแถมใช้ flicker ไล่ได้ด้วยนะ แต่ว่าเราใช้ flicker ไล่ได้เพราะงั้นมันก็ทำให้เราสามารถแบบได้พื้นที่ในการ fight ค่อนข้างง่ายนะครับอ่ะประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่เรามองว่าโซนเก่งมากแต่ก็มีข้อเสียนิดนึงคือ damage drop มากๆนะครับคือเบาคือตัวมันถ้าจะให้ไปคาดหวัง damage เนี่ยไม่ค่อยได้อาจจะ poke late game ได้ damage เยอะก็จริงแต่หมายถึงว่า damage ในการจะเคลียร์ creep หรือ damage ในการจะฆ่าคนหรือทำอะไรทุกอย่างเนี่ยไม่ค่อยเยอะโซนได้พอน่ารำคาญจุกจิกจุกจิกนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแนะนำช่วงต้นนะ โอเค
I will do my best.
สำหรับการใช้ bug แล้วปั่นยังไงป่วนยังไงเนี่ยไปรับชมกันเลยดีกว่าสำหรับ Annette ปรับใหม่พร้อมกับ bug คู่ใจนะครับไปรับชมกันเลย Richman Shop เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับเงินคืนเป็น Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนมีเกมชนะให้เลือกเติมมากมายทั้งบนเว็บและบน LINE เติมคูปองบนเว็บเข้าไวไม่เกิน ห้า นาทีที่ Richman Shop นะครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลย มาครับมาสู่กับการรีวิว Annette ปรับใหม่พร้อมกับเทคนิครับสุดยอดนะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูเวลสี่แต่ตอนนี้เรามาดู Annette ปรับใหม่กันก่อนว่ามันดีไหม แล้วไปออฟออฟนึกว่ามันไม่คืนชื่อให้ ยังเป็นเซฟิตอยู่เลยมันจะไม่คืนชื่อให้ลอยเหรอหรือ ไงอ๋อคืนให้แล้วโอเคก็ปรับใหม่มานะครับท่าหนึ่งนะอยู่นานถึงตั้งสี่วิเลยใช้งานง่ายนะใช้งานง่ายนะนี่นะครับก็ปกติครับ
I want to fly best friend.
slow จริงๆใช้ใส่พื้นได้ด้วยนะให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าพยายามใช้แล้วมันก็ไม่ได้เร็วจ๋าเท่าไหร่นะลองใช้ดูอันนี้ดูนะมันก็มันก็แว้นขึ้นแหละแต่ว่า ต้องเข้าใจว่าต้องยืนแช่ในวงนิดนึงนะเพื่อให้มันวิ่งเร็วขึ้นนะไม่ได้แบบไม่ใช่แค่วิ่งผ่านพอนะต้องยืนแช่นิดนึงประมาณเอ่อประมาณ วิวิครึ่งนะ
The wind holds all the secrets.
ห้าทีอะครับ
สวัสดีครับ
ห้าทีก็ได้ประมาณแบบ เกือบสองวิได้ปะยืนแช่เต็มๆมันแหละวิ่งไววิ่งไวอยู่พอสมควรนะ โอเค
Here comes the wind!
ทีนี้ท่าสองนะครับก็จะสามารถดันท่าหนึ่งไปได้เนาะเราก็สร้างเกราะเหมือนเดิมปกตินะครับ มันมีข้อดีหลายอย่างนะ
Way too easy.
ก็คือมันยัง
Has been defeated.
ยังสร้างเกราะได้ผลักตัวเองไปข้างหลังได้นะครับแล้วก็ดันท่าหนึ่งได้ด้วยท่าหนึ่งเนี่ยก็ดันได้แล้วแต่เลยนะครับว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะถ้าหนึ่งอยู่ใกล้มันก็จะดันไปแค่สุดปลายเนาะไม่ได้ไกลขึ้นขนาดนั้นแต่ถ้าเราท่าหนึ่งอยู่ไกลนะครับมันก็จะดันไปไกลขึ้นอีกนะมันก็จะดีขึ้นนะครับแล้วแต่นะ
An enemy has been defeated.
มาเนี่ยก็ต้นเกมก็ออกรองเท้าแล้ว
Wherever the wind blows me.
cooldown ได้นะ แต่ไม่น่าใช่ไฮไลท์ของเราวันนี้ครับไฮไลท์ของวันนี้คือในส่วนของ ultimate นะครับเดี๋ยวรอได้ ultimate กันเดี๋ยวเราได้เห็นความสยองที่แท้จริงของ patch ใหม่นะครับเราบอกเลยว่าอันนี้สยองกว่าสยองมากนะ
I will do my best.
เสียงดังมากเหรออ๋อดอยตั้งไว้ดังกัน
Dragon and Slayer have appeared. An enemy has been defeated.
นี่
You have defeated an enemy.
นี่ รอนี่ดูนะดูไม่ทัน
You have been defeated.
จะใช้บั๊ก
เดินแทบสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มอง
ชัดเลยชัดเลยชัดตรงนี้แหละชัดตรงนี้เลย บั๊กของ Annette นะครับเมื่อเรากด ulti แล้วกด skill สองรัวๆนะดอยไม่รู้วิธีอื่นป่ะนะเราจะ reset ulti ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อนทำให้ทีทีหนึ่ง
Category five!
อ่ะ อ่ะเห็นนะเห็นนะอ่ะรออีกทีรออีกที
I want to fly away and be the wind's best friend.
ด้วยความมั่นใจ
I am the storm! Here's some fresh air!
ประมาณนี้ครับจบแล้วครับสำหรับบั๊กอันนี้มีแค่นี้แหละนะครับแต่ก็นั่นแหละ
Breath of fresh air!
แค่นี้ก็ถ้าถามดอยก็ top tier แล้วครับก็แปลง่ายคือ ulti ตอนนี้ cooldown ulti ก็เท่ากับท่าสองครับแล้วก็ยังใช้จังหวะสองจังหวะได้นะถ้าเกิดเราต้องการ stun แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ถูกโจมตี
ถามว่าโกงไหมโกงครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโกงแน่นอนไม่โกงก็แย่แล้ว <laughs> ulti ก็ cooldown สี่สิบวินะแต่ผมใช้อยู่ศูนย์วิยังไม่รวมนะครับอ่ะดอยพูดถึง ulti ปกติก่อน ulti ปกติใน patch นี้เนี่ยสามารถเดินได้เนาะลองใช้ใน fight ให้ดูแล้วกันน่าจะเห็นภาพชัดกว่านะครับอ่าอันนี้คือเรื่องแค่เรื่องของ bug นะครับ
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
อย่าป้อมล่างเลย
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
An enemy has been defeated.
ulti เราก็จะเดินได้เนาะแล้วใครที่มาโดนขอบเนี่ยก็จะโดน stun นะครับ หนึ่งจุดห้า วินะครับอ่าอันนี้คือ ulti ปรับใหม่ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นเพราะว่ามันเดินได้แล้วทีนี้มันก็จะช่วยโซนได้ใครที่อยู่ในระยะเนี่ยก็จะโดนการซีซีด้วยถ้าเป็นเพื่อนเราอันนี้ไม่พูดถึงไม่มี bug ก็ก็ตัวมันก็ใช้ได้ตัวมันก็ใช้ได้ก็เก่งอยู่นะครับถ้าไม่มี bug นะแต่มี bug ก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนก็จะพอเห็นภาพแล้วว่าแม่งใช้เคลียร์ creep ได้ด้วยนะครับท่านี้ <laughs> ใครบอกว่าแอนเดเคลียร์ creep ช้าก็ลองดูท่านี้ก่อนนะครับเผื่อเราจะเปลี่ยนใจ
An ally has been defeated.
เราไม่มีท่านั้นแล้ววะ รอก่อน
Bloodbath!
An ally has been defeated.
แปลกๆ แต่ดอยแนะนำชิ้นแรกออกเป็น slow นะดีกว่านะครับตัวมันจะปั่นตอนมันมี slow นะ
Here comes the wind.
An enemy has been defeated.
ตายไป จริงๆแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแบนไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามัน โดนท่านี้ไปดอก็คงไม่บางคนคงไม่ชอบหรอกจริงๆสามารถใช้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ulti ทุกจังหวะได้ด้วยกลายเป็นตัวบั๊กไปเลยตอนนี้ <laughs> ระเบิดพลังรัวๆ เนี่ย
Your team has destroyed a tower.
สองจังหวะ
Here comes the wind.
Your team has destroyed a tower. Dominating.
ยังตามได้อยู่นะครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เนี่ยแต่ถ้าเรา ใช้ ulti สองจังหวะไปมันก็จะใช้
Double kill.
บั๊กต่อไม่ได้นะก็อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะใช้ ulti สองจังหวะแต่ก็ ulti ปกติก็ไม่ได้ cooldown นานมากนะครับมันตัวมันยังวิ่งแล้วลด cooldown ได้อยู่นะสำหรับ passive เดิมของมันนะครับวิ่งแล้วได้ตัวของรีมานาลด cooldown อยู่นะของแอนเนตเพราะงั้นก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ
Your team has destroyed a tower.
แต่ก็เพิ่มเติมตอนนี้มีทั้งบั๊กแล้วก็การดันที่ไกลขึ้นนะจริงๆระยะโซนมันดีมากนะอันนี้ไม่พูดถึงบั๊กนะครับระยะโซนเนี่ยดูนะครับ เราจะดันใช่ไหมถึงตัวสุด
Your team has destroyed a tower.
สุดจอนะสุดจอ เดี๋ยวรอมี slow อาจจะเห็นภาพชัดกว่านี้ตอนนี้ยังอาจจะยังดูไม่น่ารำคาญเท่าไหร่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อยากได้ slow นะครับ ที่ดอยบอกว่าไม่ให้มันไปเล่นกลางเนื่องจากตัวของแอนเดเนี่ยสเกลเวทค่อนข้างน้อยมากนะครับ มันเลยใช้แค่ blade กับพวก Holy หรือแบบอากอนี่ก็พอครับไม่แนะนำให้ออกเวทขนาดนั้น ครับออกแบบ full เวทเจาะเกาะอะไรเงี้ยไม่ค่อยแรงครับ สเกลมันไม่ดี
Your team has destroyed a tower.
โดน ไม่ใครทำอะไรตรงนั้นเอมิลี่
An ally has been defeated. Legendary! Double kill! An enemy has been defeated.
Here's some fresh air.
slow กัน มา slow ไกลมากเลยนะท่าหนึ่ง ก็ตันได้ด้วยวะ <laughs> น่ารำคาญแท้
Your team has destroyed a tower.
โอ้กดผิด ไม่เป็นไรกูดาวไว้นะวิ่งวน ดอยไม่แน่ใจว่ามันหน่วงได้นานกว่านี้ไหมแต่นี่คือดอยพยายามรีบกดเพื่อให้มันไม่พลาดนะ สมมติเราใช้อย่างงี้ไหม เคลียร์คลิป <laughs> ก็ใช้ติช่วยเคลียร์คลิปไปเลย
Did I remember to do my homework?
แป๊บนึงนะโอ้เพื่อนผมต้องการผมปะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Legendary! Double kill!
เราว่าใช้สองจังหวะดูจะตึงกว่าหน่อยนะ
Your team has destroyed a tower.
Some fresh air!
ศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ดันตามไป slow ได้ตึงๆไง
Your team has destroyed a tower.
ดันดันอีกรอบแบบตึงๆ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โซนแบบตึงๆฮะ skill มันดีครับ skill มันดีไม่นับ bug ก็ยังดีอยู่
Legendary!
Safe จัด แล้วน้องๆเรื่องแค่นี้นี่ดู slow ดิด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  แล้วพอเขาจะวิ่งหนีก็ตามไป slow ต่อไงสุดจะน่ารำคาญ หนืดอะหนืดแบบหนืด
An enemy has been defeated.
ว่าหนืดจัดๆนะครับอันนี้
Here's some fresh air!
แล้วก็แล้วก็มีท่าผลักแบบ cooldown นิดเดียว กระเด็นเลยเลย
Bloodbath. An enemy has been defeated.
คือยังไม่นับว่า stun มัน หนึ่งจุดห้า
You have defeated an enemy.
วิด้วยนะครับ ไอ ไอตันที่แบบเดินชนขอบอะตันไอผลักออกอาจจะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่า
Double kill.
อย่าลืมว่ามันก็คืออมตะนะครับไอท่านั้นกดถูกจังหวะก็เป็นท่าหลบ skill ได้นะ
Shut down.
โอเคครับจบแล้วฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวเบื้องต้นให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ดอยกดทั้งกับคนดูแล้วก็กดเล่นทั่วไปไม่มีใครเสียดาวนะครับการ test อันนี้ทำเพื่อวิทยาทานเท่านั้นนะครับไม่ไม่เอาเปรียบใครนะครับไม่เอาเปรียบใครแก แค่นี้ก็น่าจะพอเป็นหลักฐานได้แล้วว่าแบนเถอะไอ้เหี้ยตัวพังขนาดนี้ นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Annette ปรับใหม่พร้อมกับบัคคู่ใจของเขานะฮะ ถามดอยดอยว่า ulti มันโกงไปหน่อยนะครับที่มัน bug คือถ้ามันไม่ bug เนี่ยดอยเล่น rank สูงๆก็ยังไม่ได้โกงมากนะแต่ skill ต่างๆมันถือว่าดีนะครับด้วยความที่ท่าหนึ่งก็โซนได้ไกลสุดในเกมตอนนี้นะครับถึงแม้ว่า damage จะเบา แล้วก็ท่าสองก็ใช้โล่ไว้ให้เพื่อนได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ulti ก็ ซี ซี น่ารำคาญนะครับก็ถือว่าถ้าเกิดเราเจอแบบ carry ที่แบบว่าแนวแนวแบบแพ้ตัวโซนอะไรเงี้ยขาตายดอยมองว่าตัวเนี้ยแก้ทางได้ดีมากนะครับมันอาจจะไม่ค่อยชอบตัวล้วงเท่าไหร่เนื่องจากมันก็ยังบางอยู่ดีนะครับมันอาจจะค่อนข้างชนะ fighter หน่อยเพราะ fighter damage ไม่จัดแต่ว่าเจอตัวล้วง assassin น่ะจัดๆเนี่ยบางทียืนไม่ไหวโดนล้วงตายเองก็มีนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเกิดไม่รวม bug นะถ้ารวม bug เรามองว่ามันน่ารำคาญมากนะตัวไหนที่เป็นตัวล้วงทั่วไปเนี่ยหรือแบบ damage ไม่ได้ไวมากเนี่ยอาจจะโดนมันผลักออกรัวๆได้นะครับเหมือนมี ulti เรื่อยๆนะจะเข้ามาล้วงมันก็น่ารำคาญนะครับอะไรอย่างนี้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดองว่าน่าจะโกงมากนะใน meta นี้นะถ้ายังไม่แก้ bug นะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับก็ patch นี้ก็มี bug เสียหายด้วยใครเป็นก็ไปแจ้งของเพจ Garena นะน่าจะแก้ได้ไวมากขึ้นนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับครับก็ในเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน